Okay, แแก่กินไเอ้าแม่ใจยนเอาาม่ยามไอ้ก๊อบนี่สบายเวยมีแนวกินเยอะแยะของกินเยอะแยะมากเครื่องอะตู้มา่ยามเครืนี้ มายามเตือนหนึ่งเตือนเดียวกับบริการดีดีอาทิตย์ละครั้งขอบใจเด้อไอ้กก๊อปปี้เอ้กก๊อปปี้ซื้อขนมไม้สร้อยกินคอยสิบัอ้วนคก็จาบ่อหอมมาอยู่น้ำจ้านี่ยนี่แตนนี่เอากินปวดนู้ยมีอะไรมาฝากหรือเปล่ามีอะไรมาฝากหรือเปล่าก็มีขนมนี่ไง แซงคิวนะจุ๊บ